สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีพระสวยๆวัตถุประสงค์ดีๆมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับ จากตำนานเสื้อเกราะแห่งภาคตะวันออกหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส สู่ศิษย์เอกผู้สืบสายพุทธาคมหลวงพ่อนัสอโนมะปัญโยวัดอ่าวใหญ่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดกับเหรียญรุ่นพยัคฆ์บูรพาเป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีหกสิบสี่พรรษาครับวัตถุประสงค์ดีเพื่อสมทบทุนร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุและเสนาสนะต่างๆภายในวัดอ่าวใหญ่ครับ จำนวนการจัดสร้างเพียง เก้าพัน เหรียญในโลกเท่านั้น วันนี้ผมได้มาแบ่งปันด้วยกันเป็นรายการลุ้นครับหนึ่งลุ้นก็คือหนึ่งเหรียญ สองลุ้นก็คือสองเหรียญ สามลุ้นก็คือสามเหรียญนะครับลุ้นว่าเราจะได้เนื้ออะไร ลุ้นว่าเราจะได้พระลงยาสีไหนลุ้นว่าเราจะได้เลขนัมเบอร์พระเท่าไหร่นะครับและยังได้ลุ้นนะเนื้อทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งเหรียญด้วยครับนะฮะการันตีในลังนะครับในหนึ่งลังนะครับนั้นมีด้วยกันทั้งหมดห้าสิบลุ้นนะก็คือห้าสิบเหรียญนะครับ การันตีเนื้อเงินลงยาในลังหนึ่งเหรียญการันตีเนื้อนวะโลหะในลังหนึ่งเหรียญผมได้มาด้วยกันทั้งหมดสองลังครับ ผมจะทำการแกะลังคละเข้าด้วยกันทั้งหมดสองลัง จะได้พระหนึ่งร้อยลุ้นดังนั้นนะครับลูกค้าของผมทุกท่านนะจะได้ลุ้นเนื้อเงินในลังสองเหรียญและได้ลุ้นเนื้อนวะโลหะในลังอีกสองเหรียญครับนะต้องบอกว่าคุ้มสุดๆนะครับนะร่วมบุญนะเช่าบูชานะครับเพียงลุ้นละสามร้อยบาทนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทเอาหนึ่งลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทเอาสองลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทเอาสามลุ้นเก้าร้อยบาทพร้อมโอนเงินจัดส่งฟรีครับใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับเก็บเงินปลายทางนั้นมีค่าจะส่งเจ็ดสิบบาทครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมนะครับอีกประมาณสี่วันครับลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับจะเป็นเหรียญพิมพ์รูปไข่นะลักษณะคล้ายๆกับเหรียญพิมพ์ห้าแชะนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนัสพิมพ์เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับ ขอบเหรียญนะก็จะล้อมรอบด้วยอักขระเลขยันต์กำกับอยู่นะครับผมขออนุญาตซูมให้ดูนะครับนี่คือใบหน้าสวยๆคมๆนะครับของหลวงพ่อนัสวัดอ่าวใหญ่นะซึ่งเป็นเหรียญมีชีวิตแห่งวัดอ่าวใหญ่นะครับงานลงยาคุยพื้นแบบพรีเมียมนะครับเป็นงานลงยาพรีเมียมและคุยพื้นในเหรียญทุกเหรียญนะครับไม่ใช่งานกิ๊กก๊อกที่จะ คุยพื้นในบล็อกและก็ปั๊มออกมานะครับส่วนด้านหลังของเหรียญนะจะผนวกด้วยยันนะโมพุทธายะนะฮะด้านข้างซ้ายขวานะฮะจะกำกับด้วยพระคาถาหัวใจพระศิวลีนะณชาลีติถัดลงมาด้านล่างนะมีอักขระยันต์มะอะอุนะครับถัดลงมานะเป็นเสือเพ่นซึ่งบ่งบอกในทางสายเหนียวมหาอุดคงกระพันชาตรีครับถัดลงมาด้านล่างนะฮะก็มีชื่อหลวงพ่อนัสอโนมะปัญโยวัดอ่าวใหญ่จังหวัดตราด ที่ระลึกอายุวัฒนะมงคลครบ แปดสิบสี่ปีหกสิบสามพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันสักหน่อยนะครับ ในใบรายการนะครับก็จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด รายการนะครับซึ่งในหนึ่งลังนั้นนะฮะเขาการันตีเนื้อเงินลงยาให้หนึ่งเหรียญครับและเนื้อนวโลหะอีกหนึ่งเหรียญครับซึ่งวันนี้นะฮะผมได้มาด้วยกันทั้งหมดสองลังนะจะรวมเป็นหนึ่งร้อยลุ้น แสดงว่าลูกค้าของผมทุกท่านนะจะได้ลุ้นเนื้อเงินสองเหรียญแล้วก็เนื้อนวโลหะอีกสองเหรียญครับนะฮะรายการที่ ห้าจุดหนึ่ง นะก็คือเนื้อทองคำหลังเรียบต่อโค้ดเจ็ดรอบนะฮะก็มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ลุ้นเนื้อทองคำหนึ่งเหรียญนี้นะฮะเขาจะทำการคละนะครับคละมาทั้งหมดเลยนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบลังนี้จะมีหนึ่งท่านเท่านั้นที่เป็นผู้โชคดีนะครับได้รับเนื้อทองคำแท้หลังรอยจานนะครับมีมูลค่านะถึง หนึ่งแสน บาทนะครับใครเปิดเจอปุ๊บนะจะเป็นคูปองอยู่ด้านในนะครับเมื่อเปิดเจอปุ๊บนะได้คูปองปั๊บนะท่านเอาไปติดต่อแลกเนื้อทองคำท่านจะติดต่อที่ผมก็ได้หรือติดต่อที่วัดอ่าวใหญ่ก็ได้หรือท่านไหนนะครับที่เปิดเจอคูปองแต่ไม่ประสงค์จะรับเนื้อทองคำ ก็ให้ท่านแลกรับเป็นเงินมูลค่า หนึ่งแสน บาทครับนะฮะรายการที่หนึ่งจะเป็นเนื้อทองคำหลังเรียบรายการที่สองเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาจีวรต่อโค้ดเจ็ดรอบ รายการที่สามเนื้อนวะโลหะหน้ากากทองคำลงยาจีวรต่อโค้ดเจ็ดรอบ รายการที่สี่เนื้อชนวนมวลสารพิเศษหน้ากากทองคำลงยาจีวรตอกโค้ดเจ็ดรอบรายการที่ห้าเนื้ออัลปาก้าหน้ากากนาคลงยาจีวรตอกโค้ดเจ็ดรอบรายการที่หกเนื้อเงินลงยาจีวรเหลืองขอบแดงรายการที่เจ็ดเนื้อเงินลงยาจีวรเหลืองขอบน้ำเงินรายการที่แปดเนื้อเงินลงยาจีวรเหลืองขอบเขียวรายการที่เก้าเนื้อเงินลงยาจีวรเหลืองขอบฟ้ารายการที่สิบเนื้อนวโลหะหน้ากากเงินลงยาจีวรเหลืองลง ขอบเงินลงยาฟ้ารายการที่สิบเอ็ดเนื้อนวโลหะพื้นในหน้ากากเงินลงยาขอบแดงรายการที่สิบสองเนื้ออัลปาก้าลงยาลายเสือส้มดำลงยาจีวรขอบดำ รายการที่สิบสามเนื้ออัลปาก้าลงยาลายเสือเขียวดำลงยาจีวรขอบดำรายการที่สิบสี่เนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรลงยาขอบธงชาติรายการที่สิบห้าเนื้ออัลปาก้าซาตินรายการที่สิบหกเนื้อสามกษัตริย์รายการที่สิบเจ็ดเนื้อทองทิพย์ลงยาพื้นแดงขอบเขียวรายการที่สิบแปดเนื้อทองทิพย์ลงยาพื้นน้ำเงินขอบแดงรายการที่สิบเก้าเนื้อทองทิพย์ลงยาพื้นเขียวขอบน้ำเงินรายการที่ยี่สิบเนื้อทองทิพย์พื้นในหน้ากากอัลปาก้าลงยาจีวรรายการที่ยี่สิบเอ็ดเนื้อดีบุกพื้นในหน้ากากทองทิพย์ลงยาจีวรรายการที่ยี่สิบสองเนื้อไทเทเนียมหน้ากากองค์ชุบทองลงยาขอบขาวรายการที่ยี่สิบสามเนื้ออโนไดแดงหน้ากากองค์ชุบทองลงยาขอบขาวรายการที่ยี่สิบสี่เนื้อชนวนหน้ากากทองทิพย์ลงยาจีวรขอบทองทิพย์ลงยาเขียว รายการที่ยี่สิบห้าเนื้อกระไหลทองลงยาจีวรลงยาขอบเขียวรายการที่ยี่สิบหกเนื้อกระไหลทองลงยาจีวรลงยาขอบน้ำเงินรายการที่ยี่สิบเจ็ดเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาจีวรลงยาขอบขาวรายการที่ยี่สิบแปดเนื้อทองแดงโบราณหน้ากากทองทิพย์ลงยาจีวรรายการที่ยี่สิบเก้าเนื้อทองฝาบาทผิวรุ้ง รายการที่สามสิบเนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดเจ็ดรอบเลขแปดศูนย์หนึ่งถึงเลขเก้าร้อย รายการที่สามสิบเอ็ดเนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ดเจ็ดรอบลงยา อ่าไม่ได้ลงยานะครับเลขแปดศูนย์หนึ่งถึงเลขเก้าร้อยนะครับทุกเหรียญนะมีการ ตอกเลขตอกโค้ดนะทุกเหรียญนะครับนะได้ลุ้นเนื้อทองคำแท้หนึ่งเหรียญด้วยนะครับนะและยังได้ลุ้นหน้ากากทองคำด้วยนะครับการันตีเนื้อเงินในลังนะครับหนึ่งเหรียญนวโลหะหนึ่งเหรียญผมได้มาสองลังคละเข้าด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับแสดงว่าลูกค้าของผมทั้งหมดนะฮะจะได้ลุ้นเนื้อเงินสองเหรียญและเนื้อนวโลหะอีกสองเหรียญรวมแล้วได้ลุ้นทั้งหมดนะฮะสี่เหรียญครับนะต้องบอกว่าคุ้มสุดๆนะครับเปิดแบ่งปันเพียงลุ้นละ สามร้อย บาท รับหนึ่งลุ้นมีค่าส่งห้าสิบ บาท รับสองลุ้นมีค่าส่งห้าสิบ บาท แต่ถ้าท่านรับสามลุ้น เก้าร้อย บาท พร้อมโอนเงินผมจัดส่งให้ฟรีนะครับใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับเก็บเงินปลายทางนั้นมีค่าส่งเจ็ดสิบ บาทนะครับรับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับนะ หลวงพ่อนัสวัดอ่าวใหญ่นะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรืองเวทวิทยาคมรูปหนึ่งของจังหวัดตราดนะครับชาวจังหวัดตราดรักและเคารพหลวงพ่อนัสรูปนี้เป็นอย่างมากครับเนื่องด้วยท่านเป็นพระนักพัฒนามีพุทธาคมแก่กล้ามากล้นด้วยเมตตาช่วยขจัดทุกข์บำรุงสุขช่วยเหลือฆราวาสญาติโยมทุกหมู่เหล่าโดยไม่เลือกชั้นวรรณะไม่ถือตัวและยังเข้าถึงง่ายครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักหลวงพ่อนัสวัดอ่าวใหญ่ กระผมในนามตูมตามรีวิวพระ ขออนุญาตนำเรียนประวัติของท่านให้ฟังดังนี้ครับ พระครูพิพัฒน์อโนมคุณ หลวงพ่อนัสอโนมปัญโยวัดอ่าวใหญ่จังหวัดตราด ท่านเกิดเมื่อวันที่สองเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดปีเถาะณบ้านเลขที่สิบแปดหมู่ที่สาม ตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราด คุณพ่อติ๊ดและคุณแม่จวงศรีนรงค์ได้ให้กำเนิดบุตรชายมีนามว่าวีนัท โดยคุณแม่จวงได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะตั้งครรภ์ฝันว่ามีเทวดาองค์หนึ่งมาหาแล้วบอกว่าลูกของเจ้าเป็นผู้มีบุญญาธิการสูงส่งนัก มีปัญญาหลักแหลมเหนือใครต่อไปในภายภาคหน้าลูกของเจ้าจะเป็นที่ยอมรับนับถือของบุคคลทั่วไปในวัยเยาว์เด็กชายวีนัทเป็นเด็กฉลาดซุกซนแก่นแก้วชอบแอบจำคาถาอาคมจากผู้เฒ่าผู้แก่และชอบไปคลุกคลีกับคนที่มีวิชาอาคมทั้งหลาย แต่ที่ร่ำเรียนถ่ายทอดจริงจังก็จะมีกงนวลแดงตะนูซึ่งเป็นญาติกัน ท่านเห็นแววแห่งความเข้มขังจึงถ่ายทอดสรรพวิชาให้หลายอย่างอาทิเช่นวิชาด้านคงกระพันชาตรีวิชาด้านเมตตามหานิยมเสกแป้งเสกขี้ผึ้งบูชาไฟไล่ผีและอีกมากมายหลังจากร่ำเรียนสรรพวิชาต่างๆจนช่ำชองแล้วด้วยความแก่นแก้วก็ชอบลองของไปทั่ว สมัยนั้นมีคนถูกผีเข้าบ่อยใครเอาไม่อยู่แต่เด็กชายวีนัทสยบจนราบคาบหมด จึงมีชื่อเสียงมาตั้งแต่ยังเยาว์วัยแต่พออายุได้สิบเจ็ดย่างสิบแปดปีก็มารู้จักกับอาจารย์อีกคนหนึ่งชื่อหมอลอยจันทบุรีเป็นหมอยารักษาโรคแบบโบราณ พอเห็นหลวงพ่อนัดตอนนั้นเป็นวัยรุ่นก็รู้สึกถูกชะตาขึ้นมาอีกคน เรียกมาทำความรู้จักแล้วถ่ายทอดวิชาที่มีอยู่ให้จนหมดสิ้น หลังจากนั้นท่านก็ได้กลายเป็นหมอยาไปด้วยอีกคน เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี หลวงพ่อนัดท่านได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ในวันที่ สอง เดือนมิถุนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยมีพระครูพุทธิสารวิบูลย์วัดลำดวน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูพุทธิคุณคชทีปวัดอ่าวใหญ่ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าอโนมะปัญโย หมายถึงผู้ที่มีปัญญาหาที่เปรียบไม่ได้ หลังจากหลวงพ่อนัดอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ท่านได้ศึกษาพุทธาคมกับพระครูชมเทียนชัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี และเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงพ่อนัดตั้งใจร่ำเรียนพุทธาคมจากพระครูชมจนแตกฉานและช่ำชองในอักขระเลขยันต์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้ไปเรียนกรรมฐานฝึกจิต ฝึกสมาธิและวิชาเจิมจนสำเร็จได้รับมอบวิชาและครอบครูจากหลวงพ่อสวนวัดบางกระดาน ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคสมัยนั้น ได้ถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆ เรื่องการเจิมต่างๆ ให้กับหลวงพ่อนัด จากนั้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้เดินทางไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อคง วัดวังสรรพรส จังหวัดจันทบุรี โดยเดินเท้าไปกลับระหว่างวัดวังสรรพรสกับวัดอ่าวใหญ่ แล้วจึงขอศึกษาวิชาปลุกเสกเสือและปลุกเสกพระขุนแผน แต่ที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นวิชาย่นระยะทาง หลวงพ่อคงท่านเห็นถึงความมุมานะตั้งใจ ที่จะไปร่ำเรียนวิชากับท่านอย่างจริงจัง ท่านจึงให้วิชาย่นระยะทางมา และที่บอกว่าเด่นมากเพราะลูกศิษย์หลวงพ่อนัดแทบทุกรุ่น จะเห็นหลวงพ่อแสดงปาฏิหาริย์โดยไม่รู้ตัวแทบทุกพรรษา เช่น เวลาท่านเดินเข้าไปสวนเงาะของวัด ท่านจะบอกให้ลูกศิษย์ล่วงหน้าไปก่อนทุกครั้ง ส่วนหลวงพ่อยังนั่งฉันหมากอยู่บนกุฏิ แต่เมื่อไปถึงสวนก็เจอหลวงพ่อทำโน่นทำนั่นอยู่ในสวนแล้วเป็นประจำ หลังจากนั้นได้ศึกษาวิชากับหลวงพ่อหมึกวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา ซึ่งท่านเป็นพระเกจิชื่อดังในสมัยนั้น หลวงพ่อหมึกมาจำพรรษาที่วัดอ่าวใหญ่เป็นประจำ หลวงพ่อนัดจึงขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหมึก จึงได้ศึกษาวิชาอาคมสายเขมรโบราณจากหลวงพ่อหมึก สมัยนั้นหลวงพ่อหมึกจะดังมากเรื่องลูกอม เพราะทหารเขมรเอาไปใช้แล้วเหนียวยิงไม่ออก หลวงพ่อนัดได้สรรพวิชาต่างๆ ที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ ออกช่วยเหลือชาวบ้านญาติโยม ขจัดทุกข์บำรุงสุข เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้แก่ชาวบ้าน เรื่อยมาจวบจนกระทั่งปัจจุบันครับ หลวงพ่อนัดปัจจุบันท่านมีอายุ แปดสิบสี่ ปี หกสิบสี่ พรรษา สำหรับท่านที่บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อนัด จะโดดเด่นมากในเรื่องทางเมตตามหานิยม ในเรื่องการงานจากที่เราไม่มีงาน ก็จะมีนัดพูดคุยเจรจา เรื่องธุรกิจราบรื่นด้วยดีครับ ในเรื่องการเงิน สำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็จะถูกลูกหนี้นัดวันใช้หนี้คืน หลังจากที่ถูกบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดครับ ในเรื่องความรักสำหรับคนโสดก็จะมีนัดทานข้าว นัดเจอกันเพื่อสานความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามครับ ทั้งยังมีพุทธคุณด้าน มหาอุดคงกระพันชาตรี วัดอ่าวใหญ่นั้นเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดตราด มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ปัจจุบันศาลาการเปรียญ โบสถ์ กุฏิสงฆ์ได้ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา ทางวัดอ่าวใหญ่ โดยดำริของหลวงพ่อนัดอโนมะปัญโย ได้จัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นพยัคฆ์บูรพา เพื่อนำรายได้ทั้งหมดซ่อมแซม บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญ โบสถ์ และกุฏิสงฆ์ภายในวัดอ่าวใหญ่ จึงขอเรียนเชิญ คุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่าน ร่วมเช่าบูชาวัตถุมงคลของทางวัด ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก หลวงปู่ทวดพระโพธิสัตว์เจ้าแห่งแดนใต้ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พระอรหันต์แห่งเมืองกรุง หลวงปู่มั่น พระอรหันต์แห่งแดนอีสาน ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา หลวงพ่อคง เทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก จงปกป้องคุ้มครองป้องกันภัย ฆราวาสญาติโยม ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวง และมีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ เป็นเศรษฐี ร้อยล้าน พันล้าน แสนล้าน กันทุกคนทุกท่านครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ